อยากได้แบบเดี๋ยวนะอืมต้องเป็นแบบ เดี๋ยวเราดูมันหมาเลยค่ะเจลูก
อยากได้ดูมันมา
ฉันถามว่าอยากได้ธาตุอะไร
เดี๋ยว
<laughs>
ธาตุที่เห็นแล้วว่าโอ้ อย่างเงี้ย
อยากได้สายฟ้า
โอเค
ฮะมันมีสายฟ้าด้วยเหรอ
นี่
มี
โอ้โหมีกี่ธาตุเนี่ย
อยากได้ fairy อะเจ๊
มีแบบหลุมดำไหม
มีน้ำไฟมีลมไฟ
เอ๊ะนี่แหละวะ
พืชน้ำ
เอ๊ะระวัง
แล้วก็สายฟ้าสายฟ้า magma fairy แล้วก็ ice แล้วก็ dark
โอ้ฉันไม่เห็น skin น้ำแข็งเลยอ่ะฉันไม่เห็นท่าน้ำแข็งเลย
ดาร์กด้วยเหรอดาร์กคืออะไร
มีแปดมี10ร่างอ่ะอ่อน
เจออีท่าน้ำแข็งสวยป่ะ
คุ้มมาก
ฮะ
อี
เอาลากแสงจนจบเกมเลยได้ไหมเจลูแล้วไม่มีใครช่วยกูเลย
อี
อีสองเดอีสองตัวนี้อีกแล้วนะอีสองตัวนี้อีกแล้วนะ
<laughs>
เจ๊ทำไมไม่ไปช่วยเจพีน่ะ
ฉันกำลังถามเจโร่อยู่ว่าอีร่างน้ำแข็งมันสวยไหม
อ๋อ
สวย
อ่ะช่วยแล้วอ่ะ
ใครไม่ใช้ร่างต้นนี้ตอนจบเกมเลยเจเยี่ยวนะ
ก็ได้ค่ะ
แปลโอเราหนีกัน
อ่า
เดี๋ยวจะพยายามนะคะใช้ร่างต้นยันจบ
ไป
มาเสียของไม่หมายใช้ร่างต้นจนจบเกม
เกม นั่นสี่ skin ก็แพง
ไม่รู้แบบว่าแก้วไปดูวิธีเปลี่ยนร่าง
พีทฉันไม่ได้พีทเลยสักตัวไปช่วยหล่อนปามา
สองตัวข้างล่างเลยค่ะเจลิน
อ่ะนี่เลย
ฮะอะไรอีก
โทษเหรอ โทษเหรอ
เออโทษเหรอ
อ่ะนี่แหละอ่ะไม่โดน หลายจริงๆเลยอีผู้นี้ อย่านะคะฉันคือป้าคาม่าเลยนะหรือชื่อเต็มชื่อคาเมล่าค่ะอย่านะ
ก็คือ
เชื่อนะ
เวลาเอลาเอลาอี
ปูนานะ
อ้าวคนเพลงเลยนะเจพีท
อะไรนะ
นี่แหละโอ้ยโดนคีบอ่ะโอ้ยโดนคีบอ่ะคีบสัตว์ละเร็วจังเลยคีบอ่ะมาบังทำไมอ่ะ
เออคีมชอบกันซีนอ่ะ
โอ้คีบกันซีนเวอร์
เดี๋ยวเจอแซบกีเดี๋ยวฉันแซบกีให้ดูนะเนท
ไปเลยโอไปเลยในแซฟกี้ไปเลยโอ้
แซบกีอะ แซบกีไม่โดน
นี่เอาเวลาเอลาแลกกันเอลาเอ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 
ว้าย
โอ้ย อย่านะฉัน
เอ๊ะ รักชาติที่มันบนที่พื้นน่ะยิ่งปล่อยไว้นานมันจะยิ่งแรงเหรอเพราะ damage
ไม่แรงไม่มันแค่ slow
แค่ slow ปะคือ
นี่แหละโอ้ยนางรักยาเออ โอ้วิ่งเลยนะวิ่งวิ่งวิ่งจะได้เกาะหล่อนแล้วหล่อนหนีไป ป่าจะบอกตัวเองอะ
เอ๊ะจริงท่าไหนมันแรงกว่ากันนะระเบิดเหรอวะเลเซอร์
ระเบิดแรงป่า
อัพคิวก่อนนี่น่ะ
ไม่ถ้าไหนมันแรงกว่ากันระเบิด
ถ้าเดี๋ยวถ้าสองแรงสุดแต่ว่าอัพคิวก่อน
มา คือตอบไม่ตรงคำถามเลยอ่ะ
นี่แน่
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
เออตอบ
นี่แน่มีโล่ค่ะมีโล่วาย
จบถ้าคอมเอาไว้แบบเคลียร์ creep แล้วก็แบบยิง poke ระยะไกลแต่ถ้าเกิดแบบสู้แบบประชิดตู้สู้แบบ
คาเมลาเอลาเอเอ
จะสู้ เนี้ยใช้ปืนกลเก๋กว่าปืนกลแรงกว่า
เอจ้ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเจอต้องเจอป้าคารามา วอย นี่อ่ะให้เกาะแล้วค่ะไปค่ะลูกแม่ ไปเลยค่ะน้องจริงร่าง18 ปี
เออยิงกี
8 ปีเป็น Dancing Queen
17โว้ย นี่แน่โอ้ยอกสวีเลยออดีเซเว่นทีนไปโอเอาหลอดวิ่งเลยไป เออ
ฉันตายแล้วลาก่อน
ฟิล ฟิลเดอร์บีบังให้บัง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 
น้องโอ หลอดกล้ามาลาดเปิดบัตรฉันเหรอ นี่เลือดหยดแรกเลยนะ
ขยานี่แน
เสียใจด้วยค่ะเจลูหนูต่างหากที่ต้องได้เลือดหยดแรกหยดนั้น
่
เอออะลานรถถังไม่ทันอันนี้
อ๋อ
นี่กียิงกีมัน
ขยา
เอ๊ะ
โอ้ฉันไม่ได้เล่นคาม่านานแล้วอ่ะ
เป็นไรค่ะ
ขยาโอ้ว่าไปนี้
โอ้ เดี๋ยวนะไอ้ แซฟกีเว้ยดูแซฟกี
โอ้ โอ้หนีเร็วหนี
อะไรอะไรคะวิ่งอะไรคะ
อันนี้นี่ไปนี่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 
วิ่งทำไมคะเว้ยตกกีอ่ะ
โย
กีเอ้ยเอ้ย
กูไม่มีอันติแล้วนะเพราะเมื่อกี้กูอันติให้โล่มึงไปแล้ว
อติหล่อนได้แต่เลเวล4เลยเหรอเนี่ย
ระวัง
โอ้
เวลนะคะมาก
มังกรด้วยนะ
โอ้ฉันมีอัน
อาเก๋อะคามาเล่นติเร็วเหรอ
ฉันมีอันติตั้งแต่เวล1แล้วโอ้
Amazing โอ้ไม่อยากออกรองเท้าเลยเพราะว่าในยูมิเราไม่ออกรองเท้า
เล่นอยู่นี่ อ้าว อ้าวรู้ความจริงแล้วความจริงเปิดเผยแล้ว
ยูมีมันไม่ต้องออกรองเท้าเว้ยเพราะว่าแบบมันอยู่อาศัย มันเป็นปรสิตอะ
ก็คือดิฉันก็คือแบบ
เนี่ย เฮโลเดียวอยู่แบบ มันไม่ใช่ปรสิตซะหน่อยมันได้
มันคือไอ้นี้
ผลประโยชน์ร่วมกัน
เออมันคือพึ่งพาอาศัยการเจลู
เออ
เออ
หลับไหมหลับไหมหลับไหม
ก็คือตอนนั้นคือ ก็คือกูแฝดไปแล้ว
อ่า
แล้วแล้วโยกับค่าแค่นี้เอง
เวลเจ็ด
โฮ้ยว้ายจ้า
อีเน็ตคือมายืนดูกูตาย
พลังธรณีกันแสง
หล่อนจะหลายคีปฉันเหรอเนี่ย
<laughs> ทำสมาธิก่อนนะโอ
นี่หล่อนจะทิ้งฉันไว้แค่นี้เหรอ
เออทิ้งแล้ว หล่อนมันไม่สวย
นี่เนี่ย
ว้ายไม่โดน
จะเอาไอเทมจอกอเวทดีกว่า
ก่อนเดินเป็นเพื่อนกันเลยเหรอฮะอีสองตัวเนี้ยฮะ
อยู่ไหนอะ
กลับไปแล้วแน่
มาแล้วกันเฮ้ยอีคามามึงเดินเร็วๆหน่อยดิ ฉันมาแล้วตุ๊ดเด็กพร้อมเข้าไหม
ไอ้เบี้ยวไปไหนหรือว่าแต่แซบกี้ก็ไม่ได้แซบ
มามันเป็นตัวโป๊กหล่อนไม่ต้องรีบเข้าก็ได้หล่อนโป๊กมันไปเลือดน้อยแล้วค่อยเข้า
ใช่แมนโอเนาะ นี่ยิงเลยโอ
<laughs>
หลอดระว่างนะมันขึ้นไปเลนบน
ยิงโอยิง
พีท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 
กีในชนะรถถังไม่ทันอีกแล้ว
โอยิงมัน
พีทมานี่
โอยิงมันโออะโปให้แล้วไปไปไป
ถังอะไร
อะไรคะนางรันเอซิพอรี
มัน
มันจะตายแล้วอ่ะ
ไปค่ะโอนี้
แซบกี้เออแซบกี้
แตบกี้เลยอะโอแตบกี้ก่อน
อีกนิดเดียวเออเจรู้เลิศ
โอเดี๋ยวกูแอบ
เฮ้ยเนี่ยฉันว่าเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่านี่เราจะ
เออไป
ได้โป๊กมันได้
เออเดี๋ยวกูกด
ได้ให้มันออกมาโดนเราโป๊ก
เออเดี๋ยวกูกดอันติโปงให้เลยนะโอ
อุ้ย
นี่
นี่ชื่อคุณเหมือนเคโลโป๊กเลยอ่ะ
ได้ ได้
ฮยา
อ่า
โอ้ยบิงเหรอ
เอา
ติวบิลีฟ
I believe โอ้ย
โอ๊ย
เอา เฮ้ยโป๊กเหรอ
น้องโอยิงมันได้ไหม
โป๊กเหรอ อ่ะเจอานู เอาเออเลิศ ทำไมฉันไม่ได้แอซิล่าโอ้ยตาโป๊ก
พีทฉันอยากเอาตัวเนี้ยฉันจะเอาได้ปะวะ
เอฟเหรอ เอาก็ เลือกใส่คลิปเลน
ไปเลยเนสมันหมดทางสู้แล้วอีนั่นน่ะ
ไปจอมเวทหญิง
ไม่เลยหนี
โอ
เมื่อกี้นี้ฉันอันติโดนอีผู้ชายไปวะโอ
โดน
เอา
เจมไม่ได้ติค่าอยู่อีผู้ชายไปหรอ
เออ
ฉันฆ่าอีชะนีไปอ่ะ
อุ๊ยฉันตายแน่เลยว่ะไม่น่ามาเอาริเฟอร์โลเลย
เออ
ไม่เจค่า
ฉันฆ่าชะนีหรือผู้ชายวะ
ฆ่าผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้หนีหนี
ผู้ชายเหรอ
หนีไปโอเดี๋ยวฉันเป็นเหยื่อล่อให้รอนหนีไป
แล้วอีชะ
ไปไหนอะ
พีท
นี่แหละ
อยู่นี่เราสู้มันได้เลยเนี่ย
นี่แหละเออโอ้ยจะตายทำไมอ่ะโอ้
เออรถนี่แหละ
นี่แหละ โอ้ย โอ้ยตายเหรอวะ
อุ้ยนี่อ๋อ
โอ้ย นี่แหละ
โอเครถ
อยู่ไหนอะ
โอ้หนีหนีหนีนี่นี่นี่เบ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 นี่นี่
พีทมันอยู่ไหนแล้ววะ
ไม่รู้
นี่แหละจ้าโอ้ฉันกลับบ้านกันนะ
โอเคเพราะฉันจะเดี๋ยว
พีทถ้าฉัน skill โดนมันในป่ามันฉันจะเห็นมันไหม
ไม่รู้
โอ้ยเมื่อกี้ฉัน skill โดนไหมวะ อาจจะโดนแต่มันไม่ตายหรือเปล่า
นานุนาเบโอเยโอเย
เนี่ยว่าทำไมมันท่ามันต้องคล้ายๆกันด้วยเกม LM อีท่าแซฟเนี่ยเหมือนท่าอีท่าของจริงเลยเอ้ยของจีนเลยอะ
ไม่เหมือนของจริงเราไปล็อกขาแล้วไกลมาก ไม่เหมือนยังไง
ตัวเด็กตัวเด็กมันอติแล้วเดี๋ยวมันอติใส่เรานะเออ
ชี้อีกแล้วอ่ะ
หล่อนรู้ฉายาของน้องโอหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เคยผู้ไม่เคยหลบแผ่นได้
<laughs> จริงเหรอ
จะรู้ว่าค่ามา
เจ๊ไปเร็วมาเดี๋ยวหนูให้เกาะแล้วเจ๊ไปวิ่งเลยเจ๊วิ่งวิ่งตู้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 วิ่ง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 เออเออเออโอ้อย่างนั้นกูก็มีแอสซิสต์จากการใส่เกาะ
อีท่าแผ่นอันนั้นน้องโอไม่เคยหลบได้เลย
มาแก๊งเลนบน
มาเดี๋ยวฉันจะเป็นธาตุแสงนะ
ขอความกรุณามาแก๊งเลนบนบ้างนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
รอฉันเป็นธาตุอะไรดีอ่ะ
สั่งอะไรจะเป็นท่าน้ำอ่ะ
หน้าแสงไง
ค่าแสง
โอ้
อ่ะโอเคธาตุแสงเยอะกว่าเป็นธาตุน้
<laughs> ทำไมอ่ะ
เนี่ยสายฟ้าจะเป็นน้ำก็เป็นน้ำแข็งมาสิ
ฉันชอบน้ำแข็งนะ
ำอ่ะเป็นไฟให้อ่ะอีไพ่
<laughs>
งงไปเลยอ่ะเหยียบเหตุด้วยตายแน่ๆเห็นไหมเป็นไฟแล้วใจลางไม่ดี
เออจ่ายตังค์แล้วจ่ายไว้ อ่ะตายแล้วหนึ่ง อ่ะไม่ตายด้วย
จะรู้หนี
หลอดเอามา
กำลังไปช่วย
เนี่ยหันไปเชื่อมันเชื่อมัน
มาแล้ว
ตายแล้วแหละ ยังไม่ตายอ่ะ
นี่ไง
มันอยู่ไหนแล้ววะ เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เอ้า หายไปแล้ว งงอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ แล้วทำไมโอไม่ยิงอันติมาช่วยอ่ะ
มันเลือดเยอะก็เลยไม่ได้ยิงตอนนั้นตอนกำลังวิ่งไป
มาช่วย
โอ
หลอด
เลน
ยิง
ตายแล้ว
บนบ้าง
มาช่วยกันหน่อยก็ได้นะ
เราไปนะจะแป๊บน่าจะไม่ทันแล้ว
เจก็ตอนแรกดูแลก็แบบยิงติแต่ว่าก็แบบเพิ่งมาเลือดเยอะ
อืม
ฉันโดนดักตายอ่ะ
ฉันอุตส่าห์ล็อกโดนทั้งสองรอบอ่ะไม่มีน้ำใจเลย
เจ หนูบอกว่าหนูพลาดตบไหมขอโทษละกัน จบไหมคะรู้สึกผิดมากเลยค่ะ อยากจะเลิกเล่นจริงแล้วค่ะ
เราให้ออกมาค่ะ
รู้สึก
ไหลส่งเยี่ยวออกมาน้องโอ
นี่แหละ แซบกี
มาแล้วค่ะฉันคือป้าคามาผู้ที่เดินแล้วไวที่สุดในเกมมาแล้วค่ะ
ยิงไปแล้วเจพีนยิงกีไปแล้วอ่า
<laughs>
เอา
เจลู
มันไม่ตามมา
เคียยิงไปตรงนั้นแล้วเจพีก็ไปล่อมันออกมา
ข้างหลังจะรู้ข้างหลังหล่อนมีตัวหนึ่งเป็นพึ่งมีตัวหนึ่ง
ความผิด
โอ้เราเอาไปเต้นกีก่อนนะเร็ว เออมาค่ะ
เอ๊ะฆ่ามัน
เชื่อมแล้วค่ะ เออมันติดตาแล้วอู้
ไหน
อะไร
แปดอ่ะ
นี่แหละ
เจพีไม่
เฮ้ยตีกูแรงแล้วเว้ย เฮ้ยใส่โล่ก่อนนี่แหละ โอ้ยแอ
<laughs> เดี๋ยวโดนชี้ใต้เหมือนกันเลยเดี๋ยววันนี้จะเป็นผู้สืบทอดตำนานของฉันนะ
อะไรอ่ะขี้โกงอ่ะไกลไปไหมอ่
ชีน
เฮ้ยขี้โกงจังเลยอ่ะไกลๆนะมึง
นี่แน่กีหักให้หมด
เออ
เออหลอดแก้แค้นให้ฉันแล้วหรอ
ใช่
ไปเลโอแล้วเดี๋ยวเรา
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเปลืองแข่งโกรธเกินไป
จะ
ระวางเหตุอะไรถึงนี่เลยเหรอวะ
ฉัน
ไปโอเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกัน
ก็ตอนที่มันจะฆ่าจะได้ไง
ไปเลโอ ออกสู่โลกกว้าง
เดทมาดูฉันหนักหนักแต่ว่าหนักนมก็ดูนมจริงก็
อ่ะ
ไม่เอาหนักนมก็ได้
อ๋อแล้วมึงดูนมจริงแล้วมึงดูนมกูนี่
เน้นนมฉันไม่มีจริงเน้นนมฉันไม่เพียงแค่จินตนาการ
ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้นะ
ไปโอ
เออฉันหิวเอง
ผูกผ้าเหลืองแสงส่อง
เปล่งวิชาของเจ้า
ช่วยทำให้โยยิงอติโดน
ช่วยนี่แหละ
เอาไงต่อเหรอเนี่ยกูเนี่ยเอาไงต่อ
โอ้เมื่อกี้เราเรียนตีใช่ไหม
กันซีน่ะกันซี
ว้าย
พี
กระเทย
มาเลย
ได้ด้วย
กันซีกระเทยแก่หนึ่งคนน่ะ
ได้ด้วยอะเมื่อกี้งงๆอะเออ
ไม่เมื่อกี้ช่วยใช่ไหมเดฟีหนูช่วย
ใช่เมื่อกี้น้องโอช่วย
อ่ะน้องโอชัว
แน่ เราไม่เห็นแล้วว่าป้อม
พีหล่อนไม่ได้แกล้งเล่นบนเลยหล่อนรู้สึกผิดดัง
เออร้องไห้หรือยังร้องไห้ออกมา
โอ้ยอีเหี้ย
แล้วเราได้เลนล่างแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปแก๊งเลนกลางกัน
นี่แน่เน็ตเอาอีตุ๊ดนี่ดิ
แสดงว่าคนได้บูก็คืออีน้องโอสิ
ใช่
กด skill Q ไล่ยิงมาน้องโอเวลาจะไล่ยิงกด Q เลยแต่ถ้าบวกก็คือกดเป็น missile ถ้าเกิดไล่ยิงแต่ถ้าเกิดอยากจะแบบเฮ้ยยิงสู้เก๋ๆกดปืนกล
เอ๊ะ เขาจะกดยังไงมันเรื่องของเขาสิ
เนทเสือกเสือกไม่ได้คุยกับมึง
ครับ
หนีดีกว่า
ไม่ได้เอ่ยชื่อมึง
เน็ตช่วยหนูเมื่อกี้
ใช่น้องทำไม
นี่แหละเชื่อมแล้วเชื่อมแล้วเออ
ทำไม
มัน
แล้วแสงหอยอะไรอะพุ่งค่ะ
เฮ้ย มีปัญหาเหรอ มึงมีปัญญาฆ่าได้แค่นี้เหรอฮะ
วิ่งเร็วมากจริงวิ่งเร็วขนาดนี้
ไปโอไปวิ่ง แต่ว่ามีตัวเข้าหลังนะ
รังผึ้ง มีรังผึ้งนะ
ไหนไหนโกหกหรือเปล่าเห็นไหมโกหกหัวล้านเลย
ตีกลองให้หน่อยตีกลองให้หน่อย
ตีให้เรานี่ไง
ตียังไงวะ
ตีกลองให้
สตาร์แล้วสตาร์แล้วโอ้ย เออ
ยิงยิงเออยิงยิงยิงปืนกลปืนปืนปืนบอมปืนบอมปืนบอมน้องโอ
โยอติได้ไหม
โอ้ย
ไปแล้วอ่ะ
ใช้ไปแล้ว
มันใจมันอ่ะ โอ้ยไม่ตายว่ะ
โอ้ค่ะ
เจ๊เจ๊หนีมาเจ๊หนีมา
เรียกไว้ก่อน เรียกไว้ก่อน
สารมาแล้ว
อุ้ยฉันล็อกโดนอ่ะนักแขกจะตายแล้วเราแค่แกล้งวิ่งไปสิ
มา นางพีหลอดเอาก่อนฉันไปเออแล้วก็จะได้เดินเร็วขึ้นไปเร็ว รอป้าก่อนป้าหนักนมและหนักวงกลมที่อยู่ข้างหลังป้าดูด้วย
ไม่ถึง
ว้ายนักแขกกับ
อามาฉันช่วยอ่ะ
ไม่ใช่ว่ายิงแสงมาแบบโง่ๆอย่างเงี้ยโดนฉันขิด
อ่ะ หนูให้เจ
ตรงกลางเนี่ยเห็ดเยอะจังเลย
อุ้ยอี อี อุ้ยเต็มเลย อุ้ยเลล่า อูหลาล่าอูพี่หลาล่าไปเลยค่ะน้องพี่
จะรู้เมื่อไหร่จะลงสักดาวค่ะ
อ่ะเป็นอะไรคะ
<laughs> โกรธนะเห็นเจ
ผี
นางพีทำอะไร
ไม่ได้
นางได้คิวอ่ะ
นางพีหลอนตายแล้วเห็นไหม อามาโตไฮเกตนี่แน่ เอาโอ้ย
ไม่ ติดเลยเดี๋ยวไปลาดอะไรเงี้ย โอ้โหฉันอันติใส่เอสเลียวอ่ะเลือดเท่าหี่หมดเลยอ่ะ
นี่แน่
แบบน้อยเลยอะเจรู้แรงมาก
โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์มาช่วยไปขอบคุณลอย
ขอบคุณค่ะ
อุตส่าห์เปิดอติแล้ววิ่งมาเลยนะรู้ไหม
ลงคุณเหรอครับเนท
แต่ขอบเลเนสมันถือว่าถั่วถั่วกับตอนที่หล่อนเล่นมิฟอร์จูนนั่นแหละ
ลายอ่ะ
งั้นขอลาชื่อป้อมกันละกัน
มาเดี๋ยวฉันจะล็อกอีอ้วน
อีอ้วน
อีอ้วนเน็ต
เอ้ย อีอ้วน
อุ้ยยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
เจเปลี่ยนชื่อได้ไหม
<laughs>
ไม่ได้อ่ะอุ้ยแบบแล้วพอมันเรียกชื่อหนูปุ๊บแล
น้องโอ้ระวังน้องโอระวังมันหายไปแล้ว
วหนูจะยิง skill ไม่โดนนะเจ นี่แหละอามิโซโซไซเก๊กเหรออุ้ยแปมมี่วิ่งไปค่ะ
ตรงนี้เห็ดเยอะจัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขอปรับภาพหน้าจอกันนะ
โอกำลังโดนไล่แล้วค่ะ
เด็กหญิงตุ๊ดเด็กทาซินี ทาซินีเรืองแสงส่องกลับมาทาซินี
ทาใครทาสนี
อ้าว อ้าวจะเอาไหมคะนี่โอ้ไม่เอาไม่เอา
ปักวอร์ดให้หน่อยเลยปะ
นี่นะ
อาจจะปักวอร์ดให้อ่ะปักวอร์ดให้
เนี่ยปักวอร์ดให้หน่อยอะตรงเนี้ย
นี่
อ้าวเด็กหญิงทาซินีเรืองแสงส่องอ่ะไม่โดนไม่โดน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ยิงแล้วจะลูก
ยา นี่แน่โอ้ไป
นี่แน่
จุดเด็กวิ่งไปไป หล่อนไม่ต้องห่วงป้าค่ะมานะคะป้าแก่แล้ว
ชอบจริงแล้วชอบยิงตัวตายมันวิ่งวิ่งเร็วแบบพุ่งกีหักเลย
ไม่ต้องห่วงป้านะเพราะว่าป้าแก่แล้ว โอ้ไปไป
มาค่ะ
เห็ดเต็มเลยว่ะไม่ได้ออกออราเคิลเลนด้วย
นี่เนี่ยอู้ยป้า
เน็ต
ป้าเจ็บป้าเจ็บ
อ่ะหลับมันให้ก็
ว้าย อ่ะมายอตอนไทยเก๊ก
เน็ตแทนที่เราจะพุ่งข้ามโขดหินอย่างเงี้ย
อ้าวมันบิงได้เหรอ เพิ่งรู้
โอ้จะรู้เลย
โอ้โห ว้า แหม่อีนี่กล้ายิงแผ่นชี้ใส่หน้าฉันนะโอเกียบอันตินะ
แล้ว
เออเออเกมแล้วอะ
ได้ค่ะเต
เนี่ยฉันจะอันติอัดหน้ามัน
เอ้ยเอ้ยเอลี
เอ้ย
อามาโจโจไฮเกมนี้เนี่ยว้ายโยตุดเด็ด
ให้
damage ฉันทั้งนั้นเลยอ่ะจะลินเมื่อกี้
ตุด
damage ฉันทั้งนั้นเลยฉันพูดได้เลย
ไม่ฉันโดน shutdown ฉันโดน shutdown
ยางยาง
ยัง
เอ็ดเลียวค่ะเอ็ดเลียวค่ะหน้าอยู่ตรงนี้ค่ะ
พุ่งพุ่งทุบเออหน้าหัน
หล่อนมันมีธาตุดอกไม้ไหมอะ
ตายแล้วติด แรงจังเลย
นางอาวนางพีตุยแล้วอะไปเร็ว
อ้าวชัดดาว
มา
บินตก
หล่อนเข้าเลยมันแล้วเดี๋ยวจะกดเกาะให้แล้วหล่อนเข้านะพอไหม
นางแขกถ้าหล่อน
ไม่เข้า
stun ทีโมหรือว่าอีไอเนี่ย ไดอาน่าได้แล้วหล่อนจิ้มทีหนึ่งสองทีอะไรเงี้ยฉันนั่นติดตามมันตาย
อ๋อ
มันตายเดี๋ยวความสุขอยู่ที่เขามันตาย
อืม จะต้องเน้นตรงไหนหรือไม่ฉันน่ะติดตามมันตาย
ได้ก็ได้ก็ดีเจรู้จะได้เกิด
ไปค่ะเจไปเลย
ฉันเกิดแล้วตอนเนี้ย
อุ้ยนั่นน่ะเหรอดังให้
I cannot be stopped มา
ไปค่ะเจ ไปมีเกาะแล้วตุ้มโอ้ให้เกาะก็ได้แอซิดโอ้เดี๋ยวให้เกาะอย่างเดียว
ก็คือถ้าทีมนู้นฆ่าเจรู้ได้ก็คือรวยเลย
เออ ให้กำลังกระแจเจ I can believe เจอันนี้มันคือท้าสายฟ้าแล้วใช่ไหม
อยากเอามังกรพีทเอามังกรไหม
เน็ตไปเดินเต้นดิ
อ่ะ
โอ้ย
เพราะอย่าไปไกลมากฉันล็อกไม่ถึง
โอ้ Can believe มา to my side How to get the love and you are so bad นี่แหละ โอ้ย นกคาเดอร์
ทำไงดีล่ะว้าแหมมันโยนเหตุร้ายเหรอคะ
นี่แหละ อุ้ยเอาอีกแล้ว จะเอาเหรอ มึงจะเอาใช่ไหม อืม
ตาย โอ้โห ล็อกเท่ากับตาย
อ่ะจับแล้วจับแล้วเออ
ตาย
เออแอ
โอ้ตาย
ซิดทุกตัว
ทีตีมาฟ้าหน่อยอ่ะ
ใครนะ
ฝั่งตีเองก็ไหวมั้งฉันว่า
ไปเร็วโอไปแล้วบูบู
มันไม่มีบัฟฟ้าฉันตีอะสิ เนี่ยบัฟฟ้าอยู่ใต้ตีนอีเนี่ย
เดี๋ยวเจ็บนะคะได้
<laughs> มึงอีกแล้วเหรอ
อ่าใครเอามา
บาฟ้าอยู่ใต้ตีนมึงอีกแล้วเหรอ
ใครอย่าให้รู้นะ
รอดูคลิปที่มันตบมาเสร็จแล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวขอ ปักวอร์ดก่อนเพื่อความ
เขา
มันยอม
สวยงาม
ยอมแล้ว
แพ้แล้วเหรอ
นี่เน็ตเห็นลูกๆ
อ่ะจะได้คลิปไปลงช่องแล้วเย้
<laughs>
คลิปนี้ฉันเกิดมากเลยอะเกิดแบบว่า ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้วอะ
เล่นตั้งนานเกิดแล้วจ้ะ <laughs> เล่นตั้งนานเลย